สวัสดีครับ พบกับ Acumatica 5 นาทีกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาดูในส่วนของการตัดวัตถุดิบเข้าสู่ใบสั่งผลิตกันนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าจอ Acumatica ERP กันแล้วนะครับ การตัดวัตถุดิบเข้าสู่ใบสั่งผลิตนะครับ สามารถทำได้ 2 ที่นะครับ ที่แรกก็คือที่หน้าใบสั่งผลิตเลยนะครับ หรือที่ 2 ก็คือเราสามารถไปสร้างใบตัดวัตถุดิบเองได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำการตัดวัตถุดิบที่หน้าใบสั่งผลิตกันก่อนนะครับ ที่หน้าใบสั่งผลิตนะครับ ผมจะอยู่ในส่วนของโมดูล Production Order นะครับ แท็บ Profile แล้วก็ Production Order Maintenance นะครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับ ผมระบบจะแสดงในส่วนของใบสั่งผลิตทั้งหมดนะครับผม ครับ การตัดวัตถุดิบเข้าสู่ใบสั่งผลิตจะทำในใบ Production Order ที่มี Status เป็น Release หรือ In Process นะครับผม ครับ เราเลือกใบสั่งผลิตที่ต้องการนะครับผม จากนั้นกดเข้าไปที่ใบสั่งผลิตนั้นๆนะครับ ที่ใบสั่งผลิตนะครับ ผมจะมีเมนูทางด้านบนนะครับ ในส่วนของแท็บ Transaction นะครับผม ก็จะมีในส่วนของฟังก์ชัน Release Material นะครับผม ฟังก์ชันนี้จะเป็นการสร้างใบ ตัดสินค้าให้นะครับผม โอเคครับ กดเข้ามานะครับ หน้านี้นะครับผมจะแสดงในส่วนของวัตถุดิบนะครับ ตามสูตรการผลิตของสินค้าที่เราต้องการผลิตให้นะครับ จะแสดงให้หมดเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไอเทมอะไรก็ตามนะครับ ผมจำนวนที่ต้องการตัดนะครับผม แล้วก็ของที่มีอยู่ในระบบทั้งหมดนะครับ ครับผมกรณีที่เราต้องการเลือกนะครับ ผมสินค้าที่จะทำการตัดนะครับ ผมให้ติ๊กถูกนะครับที่หน้า สินค้านั้นๆนะครับ จากนั้นนะครับผมกด select นะครับ ระบบจะสร้างใบ material นะครับ หรือใบตัดสินค้าให้อัตโนมัตินะครับผมตาม สิ่งที่เราเลือกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบ production order ที่เราเลือกมา หรือไอเทมที่เราเลือกมานะครับ ในส่วนของหน้านี้นะครับ เราสามารถแก้ไขนะครับ ในส่วนของ quantity ที่เราต้องการนะครับได้ เลยนะครับผมหรือเราจะกด add row เพื่อเพิ่ม สินค้านะครับ ที่เราต้องการตัดเพิ่มเติมได้นะครับ โอเคครับ เมื่อเราตรวจสอบนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วต้องการตัดสินค้านะครับ ให้ นำปุ่มติ๊กนะครับ hold นะครับออก จากนั้นนะครับปุ่ม release ทางด้านบนจะขึ้นมาให้เรานะครับกดนะครับ เมื่อเรากดนะครับ จะเท่ากับว่าเราทำการตัดสินค้านั้นนะครับ โอเคครับ กดปุ่ม release นะครับ ครับผมจากนั้นนะครับ ระบบจะทำการแสดงครับข้อความนะครับ กรณีที่เราตัดสินค้าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถตรวจสอบนะครับผมข้อมูลเบื้องต้นเพิ่มเติมที่ใบ production order นะครับ เลือกใบ production order นั้นนะครับ ในส่วนของแท็บนะครับ production order detail ทางด้านข้างครับ ในส่วนของตัว Material ทางด้านล่างนะครับ ครับผม Material นะครับผมเราก็จะเห็นนะครับว่ามี actual quantity อยู่เท่าไหร่ที่เราตัดไปนะครับผมและเหลือสินค้าอยู่เท่าไหร่นะครับ กรณีที่เราต้องการสร้างนะครับผมใบตัดสินค้าแบบแมนนวลนะครับ จะอยู่ที่โมดูล Production Order นะครับ Transaction นะครับ แล้วก็ Material ครับผม หน้านี้นะครับก็จะรวมนะครับใบตัดสินค้าทั้งหมดนะครับที่ได้ทำการสร้างไว้นะครับ กด New ขึ้นมาครับ จากนั้นนะครับผมกด Add Row นะครับ เลือกนะครับในส่วนของข้อมูลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Order Type นะครับผม by Production Order ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ Operation ID ที่เราต้องการตัดสินค้า แล้วก็สินค้าที่เราต้องการตัดนะครับผม ส่วนวิธีการทำนะครับจะเหมือนขั้นตอนก่อนหน้านี้นะครับ ครับผมสำหรับในการตัดสินค้าเข้าสู่ใบสั่งผลิตนะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ
คอมเมนต์และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และกด Subscribe เพื่อติดตามข้อมูลดีๆใน EP ใหม่ๆได้เลยนะครับ